แปลงเครื่องซักผ้าคือเก่าครับมื้อนี้ อาการเสียนะครับ มันถังปั่นแห้งบ่หมุนครับพี่น้อง นี่ มิดซื่อๆ อยู่นะครับ ไฟเข้าอยู่เด้อนี่ ผมเสียบปลั๊กอยู่เด้อพุ้นนะ นี่ไฟเข้าอยู่นะครับ แต่ว่าถังปั่นแห้งนี่มันบ่หมุนครับพี่น้อง นี่มิดจีรีนี่ มันอึ้งซื่อๆ นะครับ มันมิดจีรีนะครับ มันบ่หมุนฮะ ซื่อๆ มาล่าอยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เป็นลูกบิดเนี่ย ลูกบิดเอาไว้สำหรับเดนน้ำนะครับนี่ เอาไว้สำหรับปล่อยน้ำนะครับ ตัวนี้มันใช้งานบ่ได้นะครับ ผมจะต้องเปลี่ยนให้เขา แล้วก็สิมาถอดมอเตอร์ตัวนี้ออกมาเบิ่งนะครับ ถอดมอเตอร์ตัวนี้ออกมาเช็คนะครับ บัดนี้ โอเค เราจะมาเบิ่งนะครับ ขอถอดมอเตอร์ตัวนี้ออกมาก่อน มาเช็คก่อน ครับผม บัดนี้ผมก็สิมาถอดนะครับ มาถอดซ็อกเก็ตนะครับ อันนี้เป็นซ็อกเก็ตของมอเตอร์นะครับ นี่ เขาจะนำสายไปนะครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนะครับ นู่นมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ตัวที่เขาสงสัยว่ามันสิขาดสิเสียนะครับ นำสายออกมานะครับ นี่ นำสายออกมาปั๊บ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 เนี่ย ออกมานี่นะครับ มาเจอซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับ นี่เขาก็จะถอดนะครับ ถอดซ็อกเก็ตนี้ออกนะครับ นี่ เขาจะได้มาแล้วสายมอเตอร์ แต่ว่าสายมอเตอร์เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยตัวคาปานะครับ ตัวคาปาอยู่พุ้นนะครับ ตัวคาปาโคโลนั่นนะครับ โคโลนั่นเขานำสายมานะครับ สายมา มันมาถึงซ็อกเก็ตนี่นะครับ สายของคาปานะครับ มันจะมีในชุดของมอเตอร์ มอเตอร์ปั่น มอเตอร์ซักนะครับ ตัวนี้ ส่วนมอเตอร์ของไอ้ตัวถังปั่นแห้งเนี่ย เรานำสายมาเนี่ยนะครับ มาเจอสายเส้นนี้นะครับเนี่ย พอมันมาเข้าซ็อกเก็ตตัวที่เราถอดออกเมื่อกี้นี่นะครับเนี่ย นี่ครับ เส้นสีดำ อันยังเคินดำคาดเหลืองเนี่ยครับ กับสีเทาๆนี่นะครับ มันมาจากไอ้ตัวคาปาเนี่ยครับ มาเข้าซ็อกเก็ตตัวที่เราถอดนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ ก็แสดงว่าตัวที่เหลือก็คือเส้นสีขาวเนี่ยมันมาจากไหนนะครับ เส้นสีขาวเนี่ยเป็นคอมมอนนะครับ สายคอมมอนเนี่ยมันจะมาจากปลั๊กนะครับ เอาง่ายๆนะ ตัวนี้มันจะต่อตรงเข้ามาหารอที่มอเตอร์เลยนะครับ นี่ของฝั่งนี้นะครับ เวลาเสียบไปนะครับ เห็นไหมนี่ สีขาวเนี่ยจะเป็นสายคอมมอนนะครับ เป็นสายที่ไฟจะต้องมารอระหว่างสองเส้นนี้นะครับ เนี่ย ผมก็จะจับสายเส้นนี้เป็นหลักนะครับ สีขาวนี่เป็นหลัก แล้วก็ไปแตะอีกสองขาเนี่ย มันจะต้องขึ้นทั้งสองขาเลยนะครับ เอา เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนแป๊บนึงนะครับ เวลาเราเช็คมอเตอร์นะครับ ผมนี่ ผมจะให้เบิ่งนะครับ เวลาเราเช็คมอเตอร์เนี่ยนะครับ นี่ นี่นะครับ ผมจะตั้งมิเตอร์นะครับ มิเตอร์เท่าไหร่ ผมตั้งไปเลยนะครับ คูณ 10 ไปเลยนะครับ จะได้มองง่ายๆนะครับ ผมจะแนมเห็นกันไหมนี่ ตั้งมาอย่างนี้นะครับนี่ จะแนมเห็นไปด้วยกันนะครับ ผมจะเอาสีขาวนี่เป็นหลักนี่ สีขาวนี่เป็นสายคอมมอนนะครับ ผมจะจิ้มเลยนะครับ เอาสายมิเตอร์จิ้มเข้าไปนะครับ จิ้มเข้าไป ไว้รอเลยขานี่นะครับ วัดสองขาที่เหลือเข็มมิเตอร์จะต้องขึ้นนะครับ มาเบิ่งนำเดียวนะครับ นี่ ผมจะจับในเส้นแรกนะครับ จึ๊ก ขึ้นนะครับ เห็นเข็มมิเตอร์ขึ้นไหมนะครับ รูที่สองทำมาเบิ่งนะครับ จึ๊บ เสยเลยนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นจักมิดเลยนะนี่นะครับ มันไม่ขึ้นเลยนะครับ แสดงว่าเส้นนี้มันขาดนะครับ นี่ เส้นกลางนี่มันขาดนี่ครับ นี่ เส้นสีเทานี่ขาด ก็คือมอเตอร์ยังไงก็ต้องถอดมานะครับ มาเช็ค ถ้าไม่ต่อสายก็ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่นะครับ มีเงินเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ไปเลยนะครับ ผมว่า ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อ LG ไม่มั่นใจนะครับว่ามันเป็นลวดทองแดงหรือเป็นลวด มันเป็นลวดไออลูมิเนียมนะครับ ผมจะถอดมาก่อนนะอันดับแรกนะครับ เอาเราจะมาเบิ่งกันนะครับตัวนี้ ครับผมถอดออกมาแล้วนะครับ บาดนี้นะครับ ถอดมาแล้วก็มาดูสภาพนะครับ มันก็น่าจะ เพราะว่ามันยังไม่ใหม่อยู่นะครับ เพราะมันรู้สึกว่ามันไม่ได้เกิดจากมันโดนน้ำนะครับ ถ้ามันโดนน้ำก็อีกแบบนึงนะครับ ถ้ามันโดนน้ำแต่ที่แน่ๆสายมันขาดในนะครับ ผมจะต้องแกะออกมานะครับ ผมดูสภาพลวดแล้วก็น่าจะต่อได้อยู่นะครับ แกะออกมาต่อนะครับ ที่จริงแล้วแต่ถ้ากรณีที่มันโดนน้ำนะครับ นี่ที่มันโดนน้ำเนี่ย มันจะเป็นสนิมเนาะ มันจะมองเห็นว่าตรงไอ้ตัวฝาครอบฝาอะไรมันเนี่ยเป็นสนิมเนี่ย มันจะโดนน้ำเนี่ย ผมจะเปลี่ยนดีกว่านะครับ แต่ตัวนี้มันดูยังโอเคอยู่นะครับ ผมก็จะทำการถอดมาแล้วก็ต่อสายนะครับ แค่นั้นเอง พอถ้าเรารู้โครงสร้างของมอเตอร์เนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับ ถอดมาแล้วก็วัดนะครับ ใช้มิเตอร์วัดนะ หาจุดที่มันขาดนะครับ แล้วก็ต่อแค่นั้น แล้วก็มาเทส แล้วก็เอาไปใส่กับที่เดิมก็น่าจะจบนะครับผม โอเคนะครับ แล้วค่อยมาว่ากันนะครับ หลังจากที่ผมแกะออกแล้วนะครับผม นี่ครับผม หลังจากที่แกะออกมานะครับ แกะตัวมอเตอร์ออกมานะครับ ผมมาเจอรอยไหม้นะครับ รอยไหม้รอยช็อตอยู่แถวนี้นะครับ นี่เห็นไหม มันจะเป็นขี้เกลือนะครับ สาเหตุนี่มันพอเจอขี้เกลือแล้ว มันก็จะเฮ็ดให้ วานิชที่เคลือบทองแดงเนี่ยมันถลอกนะครับ มันก็เลยแตะกันนะครับ สายมันก็เลยแตะกันนะครับ น่าจะเกิดจากอันนี้นะครับ ลัดวงจรกันนะครับ มันก็จะเสียหายอยู่ไม่กี่ขดนะครับ ผมจะลองต่อลองเบิ่งนะครับ มันเสียหายอยู่ไม่กี่ขดนะครับ ประมาณไม่เกิน 5-6 ขดนะครับ อาจจะเสียไปตรง 5-6 ขดนะครับ 5-6 รอบนะคงไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวผมจะต่อกลับเข้าไปนะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็มาเทสกันนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมได้ทำการต่อสายไฟนะครับ ภายในนะครับ ต่อสายลวดทองแดงนะครับ แล้วก็ประกอบเสร็จแล้ว ตอนนี้ผมจะเทสก่อนที่จะประกอบนะครับ ผมเสียบแจ็คเข้าไปแล้วเด้อนะครับผม ตอนผมเสียบปลั๊กนะครับ บัดนี้เรามาเทสกันนะครับ บัดนี้มาเบิ่งสังเกตได้เลยนะ นะครับ หมุนแล้วครับ เพียงแต่ว่ามันมีเสียงดังนั้นนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นลูกปืนนะครับ มันมีลูกปืนนะ ข้างในไม่ได้เป็นบูชนะครับผม มันเป็นลูกปืน แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนลูกปืนพร้อมเดี๋ยวมันจะแพงนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเขาจะบ่นนะครับ เพราะตกลงราคากันแล้วนะครับ มันบ่แพงเนาะ ผมก็เลยบ่เปลี่ยนนะครับ เอาแค่มันใช้งานได้ก่อนนะครับ ก็จะทำการประกอบเข้าไปเลย มันอาจจะดังหน่อยนะครับ แต่ขอให้มันใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ ผมจะทำการประกอบก่อนนะครับบัดนี้ แล้วมาเบิ่งตอนจบนะครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับนี่ ผมจะเปลี่ยนไอ้ตัวลูกบิดนี่นำเนาะ ไอ้ตัวลูกบิดเนี่ยผมจะเปลี่ยนให้เขานะครับนี่ มาเบิ่งครับพี่น้อง บัดนี้หลังจากที่ผมซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ซ่อมตัวมอเตอร์นะครับ แกะมอเตอร์ออกมาซ่อมนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของลูกบิดวาล์วน้ำเนี่ย วาล์วน้ำถิ่มนี่ครับ นี่ วาล์วน้ำถิ่มที่เฮาน้ำไหลออกนี่นะครับ ผมก็ถอดจากตัวนี้นะครับ มาใส่ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิหามาใส่ดอกครับตัวนี้นะครับ ผมมาเฮ็ดคลิปให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ ผมมาเทสให้เบิ่งก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือปัญหาถังปั่นแห้งบ่หมุนนะครับ ทีแรกนะครับ มาเทสก่อนนะครับ อันนี้ถังซักปกตินะครับผม บัดนี้ตัวนี้นะครับที่ผมซ่อมนะครับ คือมันถังปั่นแห้งเนี่ยมันบ่หมุนนะครับ ลองเลยนะครับพี่น้อง นะครับ อาจจะมีเสียงนิดหน่อยนะครับ เป็นนำลูกปืนมันเด้อ อันนี้บ่ได้เปลี่ยนลูกปืนนะครับ เพราะเดี๋ยวราคามันจะแพงนะครับ บ่ได้ตกลงราคากับเจ้าของเพิ่นนะครับ แต่ก็พอรับได้อยู่ครับผม นี่ ใช้งานได้แล้วครับพี่น้อง เอาปิดไปก่อนนะครับ วันนี้ผมจะลองปล่อยน้ำนะครับ ปล่อยน้ำนะครับ จากลูกบิดตัวนี้นะครับผม ครับ ใช้งานได้นะครับพี่น้อง นี่ ครับ เยี่ยมครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอด้วยครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ